ขอบพระคุณนะคะที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ด้านนี้ นะคะ มากกว่าถึง 4 เท่านะคะ เดี๋ยวช่วยดูแลวิทยากรด้วยนะคะ เดี๋ยวจบอาจจะเป็นลมอยู่ด้านหน้า <laughs> นะคะ ด้วยพลังที่เต็มที่กับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด นอกเหนือจากนี้นะคะ นอกจากไบโอไวท์แล้วเรายังมีสารสำคัญอีกชนิดหนึ่งคืออะไรคะ อาร์บูตินนะคะอาร์บูตินนั่นเองอาร์บูตินคืออะไร สารสกัดที่มาจาก ตระกูลผลไม้พวกเบอร์รี่ต่างๆ เคยได้ยินอาร์บูตินไหมคะ อาร์บูตินจริงๆเนี่ยหลายๆยี่ห้อเนี่ยเขาอาจจะเคลมนะอาร์บูติน แต่ต้องดูที่เปอร์เซ็นต์ด้วยนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยของอาร์บูติน อาร์บูตินของเรามั่นใจนะคะว่าเป็นอาร์บูตินที่บริสุทธิ์มากๆนะคะ แล้วที่สำคัญปลอดภัย แต่ถ้าหลายๆท่านรู้จักอาร์บูตินแล้วอาร์บูตินมันช่วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสแน่นอน แต่ถ้าเปรียบเทียบกับไฮโดรควิโนน เคยได้ยินไฮโดรควิโนนไหมคะ มันคืออะไรคะ เคยอะค่ะ <laughs> ไฮโดรควิโนนมันเป็นสารนะที่ จะจ่ายด้วยแพทย์นะคะ หมายถึงแพทย์จะเป็นการรักษาแพทย์ผิวหนัง นะคะ เพราะว่าเป็นสารที่อันตรายถ้าเกิดจ่ายเกินโดส หรือว่าไม่ใช่ผู้ชำนาญหรือผู้เชี่ยวชาญโดยตรง เกิดผลต่อผิวไหมคะ แต่จริงๆมันออกฤทธิ์ดีนะ มันออกฤทธิ์ในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสีผิวนะคะ แต่ว่ามันอาจจะส่งผลกับผิวบางท่านเกิดอาการระคายเคืองได้ แต่เราปลอดภัยไหมคะ ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเราเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพผิวขาวกระจ่างใสเนี่ยเปรียบเทียบได้เท่ากับไฮโดรควิโนนแต่มีความเรื่องของความปลอดภัยสูงมากๆนะคะ เพราะเราเป็นสารสกัดจาก พืชตระกูลเบอร์รี่ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าประสิทธิภาพที่พูดไปทั้งหมดเลย อยากให้ทุกท่านได้พิสูจน์ไปพร้อมๆกันว่า 25 ml นะคะที่ท่านเห็นเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน ดังนั้นวันนี้นะคะทำไมเราต้องแนะนำเป็น 5 วัน เพราะอะไรทราบไหมคะทำไมต้องเป็น 5 แผ่น 1 โปรแกรมเป็น 5 วัน เพราะประสิทธิภาพในการนำส่งสารอาหารอย่างต่อเนื่อง นะคะ เพื่อฟื้นฟูผิวถูกต้องไหมคะ ดังนั้นวันนี้นะคะผลการทดสอบเนี่ยทดสอบมาแล้วแล้วก็พิสูจน์มาให้หลายท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะว่าผลการทดสอบก่อนและหลังใช้ผลิตภัณฑ์ Dermaceutical EX Advanced Brightening Bio Cellulose Mask เนี่ยบอกไว้ว่าอาสาสมัครมีประมาณ 27 ท่านนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ชัดเจนมากๆ เตรียมตัวปรบมือนะคะ เตรียมตัวนะคะ แต่อย่าเพิ่งปรบค่ะ อย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็นนะคะ 100% พบว่าผิวชุ่มชื่น เพิ่มขึ้นทันทีหลังใช้เพียงครั้งแรกค่ะ มีของแถมด้วย สุดยอดมากๆ ขอบพระคุณนะคะฝั่งโน้นนะคะ 100% เลยนะ 100% คือทันทีครั้งแรกที่ใช้นะคะ ความชุ่มชื้นของผิวก็จะเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ 30% เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวปบนะ อย่าเพิ่งปบนะ 89% ค่ะ ของอาสาสมัครรู้สึกได้เลยว่ารูขุมขนเล็กลงทันที หลังใช้เพียงครั้งแรกค่ะ สังเกตไหมผิวเราเนี่ยถ้ามันชุ่มชื้นดีผิวมันจะเนียน ผิวจะกระชับนะคะ นั่นคือสัมผัสแรกนะคะ ซึ่งรูขุมขนจะกระชับแล้วก็เล็กลงโดยเฉลี่ยประมาณ 46% นะคะ อันนี้คือภาพ นะคะ คุณบีกำลังหรี่ไฟให้พวกเราเข้าสู่ภาพความเป็นจริงของอาสาสมัครนะคะ 27 ท่าน ภาพนี้เป็นภาพก่อน สังเกตหน้าผากให้ดีนะ เห็นไหมคะ เห็นหน้าผากไหม อันนี้คือก่อนนะคะ จุดเล็กๆๆๆที่ปรากฏนะคะ บริเวณผิวหน้าของนางแบบ นะคะ หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้ว 5 วันจะเห็น นะคะ หลังจากใช้แล้วเนี่ย โดยรวมนะ ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ไม่ได้หมายถึงว่าจะไปแก้ไขปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำแทน Advanced Brightening Serum นะ มันควรจะต้องใช้คู่กัน เพียงแต่ว่าผลลัพธ์ของมันคือเนียนแน่น ชุ่มชื้น กระจ่างใส ดังนั้นผลลัพธ์ 5 วัน 5 วันเอง คุณใช้เวลา วันละ 10 นาที 5 วันน่ะ คุณได้ผิวหน้าแบบเนี้ย อยากได้ ปรบมือดังๆ สุดยอด นะคะ กระจ่างใสอย่างเห็นได้ชัดนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ จากกล้องอาราโมเนี่ยเดอมาวิชั่นค่ะ ภาพนี้จะเป็นการเก็บเขาเรียกว่าจำนวนเม็ดสีเมลานินใต้ผิว ภาพนี้จะเป็นภาพที่เห็นจุดเล็กๆสีเหลืองสีส้มไหมคะ กล้องตัวนี้เป็นตัวที่บอกปริมาณเม็ดสีภายใต้ผิว ถ้าเห็นสีเหลืองสีส้มเยอะๆเนี่ยแสดงว่าเขามีเรื่องของสีผิวที่มีปัญหา แต่หลังจากใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้ว เป็นไงคะ จำนวนเม็ดสีเมลานินใต้